สวัสดีพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข้อคิดจากข้อพระคำนะครับพี่น้องครับเราต้องน้อมนำความคิดของพระเจ้ามาใช้กับการดำเนินชีวิตทุกๆวันในทุกสถานการณ์นะพระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับอย่าพึ่งพาความรอบรู้ตนเองเป็นจริงอย่างนั้นจริงๆพี่น้องครับเมื่อเราทิ้งความคิดพระเจ้าไปใช้ความคิดเนื้อหนังเราเองจบไม่สวยแน่นอนนะครับวันนี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องครับผมจะนำหัวข้อใหญ่นะครับมาแยกเป็นหัวข้อย่อยนะครับเป็นอีกสามตอนด้วยกันวันนี้เรามาศึกษาด้วยกันในตอนที่หนึ่ง แต่ก่อนอื่นพี่น้องครับเรามาท่องนะครับสารบัญพีด้วยกันก่อนตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์ ปฐมกาลอพยพเลวีนิติกันดารวิถีเฉลยธรรมบัญญัติโยชูวาผู้นิจฉัยนางรูธหนึ่งซามูเอลสองซามูเอลหนึ่งพงศษัตริย์สองพงศษัตริย์หนึ่งพงศาวดารสองพงศาวดารเอสราเนหมีเอสเธอร์โยบเพลงสดุดีสุภาษิตปัญญาจารย์เพลงโซโลมอนอิสยาห์เยเรมีเพลงคร่ำครวญเอเสเคียลดาเนียลโฮเชยาโยเอลอาโมสโอบาดีโยนามีคานาอูมฮาบากุเซฟัญญาฮักไกเซคาริยามาลาคีมัทธิวมาระโกลูกายอห์นกิจการโรมหนึ่งโครินธ์สองโครินธ์คาลาเทียเอเฟซัสฟิลิปปีโคโลสีหนึ่งเทสโลนิกาสองเทสโลนิกาหนึ่งทิโมธีสองทิโมธีติตัสฟิเลโมนฮิบรูยากอบหนึ่งเปโตรสองเปโตรหนึ่งยอห์นสองยอห์นสามยอห์นจูดาวิวรณ์ขอบคุณพระเจ้าฝึกท่องในการเป็นน้องครับตั้งแต่ปฐมกาลถึงวิวรณ์หกสิบหกเล่มนะทบทวนความจำด้วยกันนะครับวันนี้มาดูด้วยกันพี่น้องครับในหัวข้อที่สำคัญนะฮะตั้งเป็นคำถามว่า ท่านไม่รู้หรือว่าคริสเตียนทุกคน นะต้องประกาศเป็นพยาน แม้แต่ลูกของเราพี่น้องครับเขาสามารถที่จะประกาศเป็นพยานได้ถ้าเราสอนเขา เด็กๆก็จำง่ายพี่น้องครับอย่างน้อยเราก็หนุนใจเด็กๆนะครับลูกๆหลานว่าไปโรงเรียน เรามีโอกาสแบ่งปันเรื่องราวพระเยซูคริสต์นะครับให้กับเพื่อนๆให้กับคุณครูได้ฟังก็เป็นสิ่งที่ดีและเป็นการตอบสนองต่อพระมหาชาของพระเยซูเจ้าอีกด้วยพี่น้องครับอย่าดูหมิ่นผู้เล็กน้อยนะครับใครจะไปรู้ว่าลูกหลานเราอาจจะพาเพื่อนๆมาเป็นคริสเตียนหรือพาครูบาอาจารย์พี่น้องครับมาเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราก็เป็นไปได้นะครับ หัวข้อวันนี้คือท่านไม่รู้หรือว่าคริสเตียนทุกคนต้องนะเป็นพยาน พี่น้องครับทำไมคริสเตียนทุกคนนะจึงต้องประกาศเป็นพยานถึงพระเยซูคริสต์ และข่าวประเสริฐของพระองค์ การประกาศเป็นพยานไม่ใช่เป็นเพียงกิจกรรมเสริมนะครับเข้าใจนะครับไม่ใช่เป็นแค่กิจกรรมเสริมว่าคริสเตียน เลือกว่าจะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้นะครับแต่เป็นส่วนสำคัญนะครับและเป็นหัวใจของการเป็นคริสเตียนอย่างแท้จริงนะครับพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับ วันนี้มาดูด้วยกันพี่น้องครับประการที่หนึ่ง นะครับตอนนี้เราเอาประการแรกก่อนนะครับประการที่หนึ่งคือนะครับ เพราะเป็นพระบัญชาโดยตรงจากพระเยซูคริสต์เป็นคำสั่งที่พระเจ้าตรัสโดยตรงนะครับผ่านทางพระบุตรที่เราทั้งหลายทุกคนต้องออกไปประกาศนะเป็นพยานนะครับ พี่น้องครับพระเยซูคริสต์ทรงบัญชาให้ผู้ติดตามพระองค์ออกไปประกาศข่าวประเสริฐแก่คนทั่วโลก นี่ไม่ใช่คำแนะนำนะครับแต่เป็นพระบัญชาที่เราทุกคนต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตาม ใช่ครับพระองค์ตรัสสั่งสาวกในยุคนั้น นะเหตุฉะนั้นทั้งหลายจงออกไปก็เหมือนกัน คริสเตียนทุกคนไม่ใช่เพราะมานั่งอธิษฐานในโบสถ์เท่านั้นนะหรือมองคนอื่นออกไปประกาศหรือนั่งชื่นเป็นดีเมื่อมีใครมาเป็นพยานว่าวันนี้ได้ประกาศนำคนนั้นมารับเชื่อนำครอบครัวนี้มารับเชื่อแต่ตัวเองไม่ทำ พี่น้องครับไม่ได้นะครับ ในเมื่อเราทุกคนรับการแต่งตั้งโดยตรงที่มาจากพระเจ้า พระเจ้าทรงเลือกเรานะครับมนุษย์ไม่ได้เลือกเราศิษยาภิบาลไม่ได้เลือกเราแต่พระเจ้าเลือกเราทุกคนงั้นเราต้องตระหนักในหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายนะจากพระเยซูคริสต์นะครับ มาดูด้วยกันพี่น้องครับในพระบัญชานะครับในมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบนะมันมีรายละเอียดอยู่ในนี้ด้วยนะครับ เหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอน เหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลาย ถ้าพี่น้องฟังผมอยู่เวลานี้รวมถึงพี่น้องด้วยหรือขณะที่ผมเทศนาอยู่ในที่ประชุม สมมติในที่ประชุมมีอยู่หนึ่งร้อยคน นะก็ถ้าว่าหนึ่งร้อยคนทุกคนจะต้องออกไปประกาศเป็นพยาน ออกไปสอน นะออกไปอธิบายออกไปชี้แจง ว่าทำไมพระเยซูคริสต์จะต้องเสด็จมานะทำไมพระองค์จะต้องสิ้นพระชนม์ไม้กางเขน ทำไมพระองค์ต้องเสด็จกลับมาพิพากษาโลกนี้อีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับ เราต้องมีความรู้เรื่องนี้และต้องกล้าพูดกล้าชี้แจงกล้าอธิบายนะครับไม่เฉพาะคนไทยเท่านั้น ถ้าผมพูดภาษาอังกฤษได้ผมพูดภาษาจีนได้ผมเจอ พี่น้องกลุ่มฝรั่งผมก็ต้องประกาศกับฝรั่งผมเจอคนจีนผมก็จะประกาศคนจีน แต่ตอนนี้ผมพูดได้ภาษาไทยพี่น้องครับภาษาอังกฤษพูดได้น้อยมากภาษาจีนไม่ต้องพูดถึงแต่สำหรับพี่น้องบางท่าน ที่พระเจ้าอวยพรท่านให้ตะลันให้ความสามารถกับท่าน ท่านก็ควรนำมาใช้ นะครับเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านะครับ ประกาศนะให้เป็นสาวกของเรา นะไม่ใช่เป็นสาวกของผม ไม่ใช่เป็นสาวกของสบ แต่ประกาศให้ก็เป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ คือให้เขาไปอยู่ที่นะจุด ใหญ่ใจความคือให้เขาติดสนิทกับพระเยซูคริสต์ไม่ใช่มาติดสนิทกับเราติดตามเรารับใช้เราไม่ใช่พี่น้องครับ เราร่วมรับใช้กันได้พี่น้องครับแต่ไม่ใช่มามามาเป็นสาวกของเราเราชี้นิ้วบงการไม่ใช่แบบนั้นนะครับสอนให้เขาเนี่ยไปติดเหมือนกับแขนงที่ติดกับเถา ถ้าเปรียบเทียบผมก็เป็นหนึ่งแขนงพี่น้องก็หนึ่งแขนงสบก็หนึ่งแขนงประธานโบสถ์ก็หนึ่งแขนง ฉะนั้นในเมื่อเราทุกคนเป็นแขนงเราก็ต้องไปยึดติดอยู่กับเถา เถาก็เล็งถึงพระเยซูคริสต์ถูกต้องไหมพี่น้องนายต้องเข้าใจเรื่องนี้นะครับ พี่น้องไม่ไม่พอนะเมื่อสอนเขามารู้จักพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเนี่ย นะเมื่อถึงเวลาที่เขาต้องรับบัพติศมาเราก็ต้องให้บัพติศมาด้วย ใช่ไหมพี่น้องบางคริสตจักรอาจจะทำเป็นศีลพรหมนะอาจจะไม่มีแหล่งน้ำสมมุตินะครับอยู่ห่างไกลแหล่งน้ำก็ใช้พิธีพรมเอาหรือผู้สูงบางคนพี่น้องครับ เดินเหินลำบากก็ใช้พิธีศีลพรหม นะแต่บางคนจะเป็นวัยรุ่นนะครับเป็นวัยหนุ่มเป็นเด็กเนี่ยก็สามารถที่จะไปหาแหล่งน้ำนะครับจุ่มไปในน้ำได้พี่น้องครับจุ่มให้มิดเลยนะรับบัพติศมานะครับในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์มันไม่เกี่ยวข้องกับนามหรือตำแหน่งของผม น่าเศร้าใจนะครับผมเคยขึ้นไปทางภาคเหนือ นะขึ้นไปบนดอยเลยเนี่ย มีพี่น้องหลายคนที่เขายังไม่ได้รับบัพติศมา และสบไม่มีด้วย สบละทิ้งแกะไปแล้ว ทราบว่าไปขับรถแท็กซี่ที่กรุงเทพพี่น้องครับเช็คไปเช็คมาไปอยู่กรุงเทพนู่น ทิ้งแกะของพระเจ้าทิ้งคริสตจักร นะพี่น้องก็ดีใจเมื่อผมขึ้นไปเยี่ยมอยากให้ผม ให้บัพติศมาคริสต์พี่น้องในคริสตจักรนะครับห้าคนด้วยกัน แต่ผู้ปกครองคริสตจักรคัดค้านนะบอกอาจารย์ฟูไม่มีสิทธิ์ให้บัพติศมานะครับ ผมก็ถามมันมีกฎระเบียบอะไรเหรอครับเขาบอกว่าการให้บัพติศมาหรือประกอบพิธีนี้ จะต้องมีตำแหน่งศาสนาจารย์เท่านั้น เอาตำแหน่งมาอ้างเลย ผมผมฟังแล้วผมก็เศร้าใจนะครับ เนี่ยมันถูกอุปโลกด้วยตำแหน่ง พี่น้องครับตำแหน่งไม่เกี่ยวเลยนะครับผมเลยคุยกับ ผู้ปกครองถ้าคุณมีความเข้าใจถูกต้องนะครับ คุณเองก็มีสิทธิ์ที่จะให้บัพติศมาสมาชิกคุณได้เพราะไม่ได้ไม่ได้ให้ด้วย ศักดิ์ตำแหน่งไม่ได้ให้ด้วยชื่อของเราเองแต่เราให้ในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์สามพระนาม เขาถึงจะเข้าใจพี่น้องครับ คือเนี่ยถูกอุปโลกถูกปลูกฝังมาแบบผิดๆพี่น้องครับและสุดท้ายบอกว่านี่คุณรอสจจะขึ้นมาเนี่ยบนดอยเนี่ยมีไหมฮะ ก็ไม่มีเลยและพี่น้องก็ไม่ต้องรับบัพติศมาทั้งนี้พระเยซูคริสต์เจ้าสั่งไว้ต้องให้เขา รับบัพติศมาก็หนุนใจนะครับพี่น้องนะไม่พอสอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราสั่งพวกเจ้าไว้ ในเมื่อเรารู้คำสั่ง รู้ กฎหมายของพระเจ้าก็อย่างที่บอกว่าเราเนี่ยเป็นเหมือนกับปุโรหิตริมฝีปากของเราเป็นยามแห่งความรู้ พระเจ้าหรือพระเยซูคริสต์ต้องการเราสอนเรื่องความรู้ที่เรารับจากพระองค์นะโดยการทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนให้คนอื่นได้เข้าใจ พี่น้องครับไม่ใช่เขารับบัพติศมาโดยแบบไม่เข้าใจน่าเศร้าใจนะครับผมเลยต้องเน้นหนุนใจพี่น้องว่าเวลามารับบัพติศมาเดี๋ยวผมต้องเช็คทางโบสถ์ก่อนว่าคุณสอนเขาหรือยังเขาเข้าใจยัง เหมือนที่ขันทีเอธิโอเปียใช่ไหมครับ ฟิลิปได้ให้บัพติศมาเพราะเขาเข้าใจเพราะ ฟิลิปสอนโดยโดยตรงเลยบนรถม้าใช่ไหมพี่น้อง สอนยัง ขันทีเนี่ยเข้าใจเมื่อเข้าใจมาเจอแหล่งน้ำก็รับบัพติศมาแน่นอน ฟิลิปไม่ได้ให้บัพติศมาขันทีคนนั้นนะครับในนามของฟิลิป ในนามของเป็นสาวกของพระเยซูแต่เขาให้ บัพติศมาขันทีคนนั้นในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะนี่แหละเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าสิ้นยุคเห็นไหม พี่น้องครับพระเยซูคริสต์สถิตอยู่กับเรา พระองค์ต้องการเห็นเราตอบสนองต่อสิ่งที่พระองค์ตรัสสั่งไว้เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องถามตัวพี่น้องเองว่าทุกวันนี้เนี่ยพี่น้องได้ตอบสนอง ในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ตรัสสั่งไว้หรือไม่หรือต้องถามว่าจริงๆแล้วเราเป็นสาวกของพระองค์หรือเปล่า ถ้าเราเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เราต้องปฏิบัติตามในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ตรัสสั่งเอาไว้นะครับในพระธรรมมาระโกนะฮะบทที่สิบหกข้อที่สิบห้ากล่าวว่า ฝ่ายพระองค์จึงตรัสสั่งพวกสาวกว่าเจ้าทั้งหลายจงออกไปทั่วโลกประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน ทุกคนที่เป็นมนุษย์เป็นของครับจะเป็นพระเป็นเป็นแม่ชีเป็นม้าทรงอะไรกันแล้วแต่เป็นหมอดูอะไรกันแล้วแต่ คนเหล่านี้ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับนะความรอด เราต้องเน้นความคิดพระเจ้านะอย่าเน้นความคิดตัวเองนะครับหลายคนเน้นความคิดตัวเองพี่น้องครับไม่ยุ่งเกี่ยวกับพระไม่สนใจกลุ่มเหล่านี้เลย กลุ่มเหล่านี้เป็นศัตรูกับเรา สมควรแล้วต้องถูกพิพากษาในบึงไฟนรก พี่น้องครับคิดผิดแล้วครับ เพราะเขาไม่รู้ฮะวันการประกาศพระคริสต์นะทำให้คนมีความเชื่อใช่ไหมเขาเชื่อเพราะเขาได้ยินได้ยินเลยฮะได้ยินเรื่องข่าวประเสริฐ อันเราต้องประกาศกับพระ ถ้าพี่น้องมีเพื่อนเป็นพระ มีเพื่อนเป็นชี มีเพื่อนเป็นร่างทรงสมมุตินะครับเป็นม้าทรงแล้วก็ฉวยโอกาสที่จะคุยเรื่องพระเยซูคริสต์ให้เขาฟังนั่นเป็นหน้าที่ของเราเหมือนน้องๆวัยแวมที่เขามากันไหมฮะ เขาเป็นชาวต่างชาติ แต่เขาเข้ามาในประเทศไทยเราพาเขาไป ในหมู่บ้านต่างๆนะไปเล่าเรื่องพระเยซูคริสต์ไปเล่าเรื่องพระเจ้าให้กับเด็กๆให้กับพี่น้องนะครับในหมู่บ้านต่างๆฟังนี่ก็ตอบสนองต่อพระมหาเจ้าพระเยซูคริสต์ และคริสเตียนในประเทศไทยล่ะครับคริสเตียนในโบสถ์ของเราเอง ได้ออกไปบ้างหรือไม่นี่ชาวต่างชาติก็มาช่วยประกาศพี่น้องครับนะก็อยากหนุนใจพี่น้องนะครับ ในกิจการบทที่หนึ่งข้อที่แปดข้อนี้สำคัญไหมพี่น้องครับแต่ทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิเดชเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาเหนือท่านและทั้งหลายจะเป็นพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็มทั่วแคว้นยูเดียแคว้นสมาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก ถ้าตีความหมายคือพี่น้องทุกคนพี่น้องครับได้รับนะพระวิญญาณบริสุทธิ์จากพระเจ้าพระเยซูคริสต์เป็นผู้ทูลขอต่อพระบิดา และสิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนคนที่มีการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ประการแรกคือท่านทั้งหลายจะเป็นพยานฝ่ายเราคือออกไปประกาศ ดังนั้นคริสเตียนที่ดับพระวิญญาณเนี่ยจะไม่ชอบเรื่องการประกาศ อ้างนู่นอ้างนี่เห็นไหมร้อนบ้างไม่ว่างบ้างพี่น้องครับแม้แต่คนในครอบครัวตัวเองก็ไม่ประกาศ แม้แต่เพื่อนตัวเองไม่เคยรู้เลยว่าเราเป็นคริสเตียน แบบนี้ไม่ได้พี่น้องครับต้องกลับใจใหม่นะครับพี่น้องเราทุกคนถูกแต่งตั้งแล้วนะครับงานสำคัญเราคือเราต้องตระหนักว่าในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้มอบหมายเรากระทำคือการประกาศข่าวประเสริฐนะครับ พี่น้องครับเปโตรเป็นหนึ่งในอัครสาวกกลุ่มแรก ที่พระเยซูทรงเรียกให้ติดตามพระองค์และพระเยซูทรงมอบหมายเขาเป็นผู้นำในการประกาศข่าวประเสริฐหลังจากการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของพระองค์เปโตรเชื่อฟังพระบัญชานี้และนำผู้คนมากมายมาเชื่อในพระเยซูคริสต์จำได้ไหมครับ หลังจากที่เปโตรได้รับการเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะพี่น้องในกิจการบทที่สอง สาวกที่รอ นะพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาตามพระสัญญาจริงๆและทุกคนได้รับการเจิมด้วยไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทุกคนก็ออกไปประกาศออกไปเล่าถึงมหากิจของพระเยซูคริสต์พูดภาษาท้องถิ่นต่างๆนี่ผมย้ำเน้นนะครับหลายคนพยายามตีความหมายตรงนี้ไปเรื่องภาษาแปลกๆพี่น้องครับเข้าใจให้ลึกซึ้งนะอยากหนุนใจเรื่องนี้ ถ้าวันนั้นสาวกพูดภาษาแปลกๆคนเหล่านั้นจะไม่เข้าใจเลยถูกไหม แต่สาวกออกไปพูดภาษาต่างชาติครับ เพราะยิวทั่วใต้ฟ้ามารวมกันนี่เป็นการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะให้สาวกแต่ละคนพูดภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันภาษาเกาหลี เพื่อคนเหล่านั้นจะมาเข้าใจได้และเมื่อเขาเข้าใจไหมฮะเขาเลยเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์วันนั้นพระคัมภีร์บันทึกว่ามีคนเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์และกลับใจใหม่รับพระวิญญาณถึง สามพัน คน นี่คือการอ่านพีให้ชัดเจน ส่วนเรื่องการพูดภาษาแปลกนั้นเป็นเรื่องของของประทานที่พระเจ้าให้แต่ละคนที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องแยกแยะเอานะครับนั้นใครที่สอนว่าในกิจการบทที่สองวันที่สาวกรับ บัพติศมาด้วยไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับวันนั้น พูดภาษาแปลกๆผมสำหรับผมผมไม่เห็นด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้ว่าถ้าคุณพูดภาษาแปลกๆวันนั้น คุณจะเข้าใจหรอครับคนอื่นจะเข้าใจไหมครับเหมือนกันดังนั้นทำไมต้องเกี่ยวข้องกับเนี่ยการเผยชนะกับการพูดภาษาแปลกมันต้องแยกแยะออกไป เหมือนที่อาจารย์เปาโลพยายามชี้แจงเรื่องนี้ นะ อาจารย์เปาโลว่าข้าพเจ้าพูดภาษาแปลกน้อยคำแต่พยายามเผยชนะให้มากขึ้นเพราะการเผยชนะเล็งถึงการประกาศข่าวประเสริฐถ้าไปน้องกลับไปที่วิวรณ์บทที่สิบเก้าข้อสิบ หัวใจการเผยชนะคือการเล่าคำพยานของพระเยซูคริสต์ ดังนั้นพี่น้องครับในตอนนี้ทำไมคริสเตียนต้องประกาศข่าวประเสริฐเพราะนี่เป็นพระบัญชา ไม่ใช่ใครก็ได้ที่เลือกทำหรือไม่ทำแต่พี่น้องต้องทำทุกคน ถ้าพี่น้องไม่ทำ วันพิพากษาพี่น้องต้องมีคำตอบให้กับพระเยซูนะครับที่หน้าบัลลังก์ขาว ต้องมีคำตอบที่ชัดเจนว่าทำไมขัดคำสั่งพระองค์ไม่ยอมประกาศข่าวประเสริฐ อะไรเป็นนะครับนี่เป็นแค่หัวข้อย่อยหัวข้อแรกเดี๋ยวตอนต่อไปมาพบกับหัวข้อย่อยข้อที่สองครับ กลับมาพบกับรายการข้อคิดจากข้อประคำได้ใหม่พี่น้องครับในตอนต่อไปครับพระเจ้าบันครับสวัสดีครับ